ร่วมสนับสนุนให้วัยรุ่นทำธุรกิจโดย ธนาคารกรุงไทย
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 แล้วนะครับ ในรายการวัยรุ่นปั้นล้าน The Premium Project นะครับ เบรกนี้ครับเราไปติดตามกันที่ทีมแรกเลยดีกว่านะครับ ทีมแรกก็คือ B216 ครับ ทีมนี้เนี่ยเขาขายแฟ้มเรืองแสงครับ อย่างที่รู้กันไปว่าเจอคู่แข่งเป็นโรงหนัง SF ซะเองด้วยนะครับ และแฟ้มเรืองแสงของเขากับ location SF MBK เนี่ยถือว่าเป็นถิ่นของเขานะครับ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ไปดูกันซิว่าเขาจะใช้ความได้เปรียบในเรื่องของสถานที่ได้ดีแค่ไหนนะครับสำหรับ B216 หญิงล้วนของเราไปชมกันเลยครับ
เอาละครับ หลังจากฝ่าฟันอุปสรรคกันมามากมาย ในที่สุดก็ถึงเวลาขายของจริง ๆ กันสักทีครับ ซึ่งน้องๆแต่ละทีมจะมีเวลาขายแค่ 2 วันเท่านั้น ตั้งแต่เที่ยงถึง 6 โมงเย็น เริ่มกันที่ทีมแรกเลยฮะ B216 กับแฟ้มเรืองแสงของพวกเธอ และสถานที่ที่พวกเธอได้ก็คือ SF Cinema City มาบุญคลองนั่นเองครับ ในวันนี้พวกเธอก็มาถึงก่อนเวลาขายอีกเช่นเคย มาถึงก็เจอบูธจาก GTH ตั้งขายเสื้อกันก่อนเลยฮะ หลังจากเมื่อตอนจัดบูธได้เจอคู่แข่งอย่างแฟ้มเถ้าแก่น้อยไปแล้ว
เราแอบแปะโปสเตอร์โปรโมทแฟ้มของเราไว้ ถามว่ากลัวไหมซีทอนเรากลัวเขาไหม
แหมยังไม่ทันเริ่มเลยนะครับน้อง และหลังจากปล่อยให้บูธจากทาง GTH ขายนำไปก่อนพักใหญ่ ก็ถึงคราวของพวกเธอสักทีครับ ซึ่งน้องๆก็เตรียมกลยุทธ์มากันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว เอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าฮะ ว่าจะรุ่งหรือจะร่วง
แฟ้มเรืองแสงนะคะ สนใจมาที่บูธได้นะคะ อยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ขายตั๋วค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ
และหลังจากเรียกลูกค้าไปได้สักพัก ก็มีเหยื่อแวะมาติดกับพวกเธอแล้วฮะ
120 บาท มันเรืองแสงได้จริงๆนะคะ
ขายออกภายในเที่ยง5 นาทีเท่านั้นเอง
มาหนทางยังอีกยาวไกลนะครับน้อง แต่ดูเหมือนว่าน้องๆจะเตรียมตัวมาดีจริงๆฮะ ขายได้เรื่อยๆเลยทีเดียว
พี่อยากได้ไหมคะสวยไหมลูกสวยไหม เออสวยสวยแล้วพี่สวยไหม
เอาเด็กกลับบ้านแล้ว
อ่ะนี่จะมาขายของหรือจะมาหลอกเด็กครับเนี่ย แต่ก็เนียนขายไปจนได้นะครับ เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้ขายไปก่อนแล้วฮะ
อันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูหนังใช่ไหมคะ หนังสนุกมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ตังทอน มานอกจากหลอกเด็กแล้วยังจะมาเนียนเบี้ยวตังทอนอีกเหรอครับน้อง
5 ใบเท่าไหร่ลูก 5 ใบ600 บาทค่ะ
โอ้โห เจ๊จัด 5 ใบรวดเลยทีเดียวฮะ
น้าจะเอาไปแจกหลานๆค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ แป๊บเดียวขายได้เยอะขนาดนี้ และก็ทำท่าว่าจะขายดีอยู่อีกพักหนึ่งครับ หลังจากนั้นไม่นาน พวกเธอก็ได้เผชิญกับโลกความจริงอันแสนโหดร้าย
คือเขาไม่ค่อยซื้อกันแล้วอะ
ไงงั้นล่ะครับน้อง แต่ความเป็นจริงมันโหดร้ายแบบนี้แหละครับ สังเกตว่าจะมีคนแวะเวียนเข้ามาชมเรื่อยๆ แต่ก็แค่เข้ามาดูแล้วก็จากไป แต่น้องๆก็ไม่ยอมแพ้ครับ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การขายให้หลากหลายกว่าเดิม โดยการออกไปลาดตระเวนขายกันตามสถานที่ต่างๆ แต่ก็ยังไม่เห็นผลสักเท่าไหร่ครับ จนกระทั่งชายผู้นี้ปรากฏตัว นี่มันพีชพัชระพระเอกวัยรุ่นพันล้านของเรานี่ครับ ยังจำกันได้ไหมครับ ว่าพวกเธอชนะ mission ที่ 4 จากธนาคารกรุงไทยมาได้ ซึ่งของรางวัลก็คือได้พีชพัชระมาช่วยขายของเป็นเวลา 30 นาทีนั่นเองครับ แหมเรียกได้ว่ามาถูกจังหวะจริงๆนะครับน้องพีชอย่างเนี้ยยอดขายของพวกเธอก็คง ดิ่งหวบลงไปเหมือนเดิมครับปะโทนี่มันพีชตัวปลอมนี่ครับน้อง
อันนี้คือลูกค้าของเรานะคะ พอเขาใส่แว่นแล้วเขาหน้าเหมือนพีทมากเราก็เลยยืมมา
แต่เอาเถอะครับ ยังไงน้องก็ชนะ mission มา ได้พีชพัชระตัวจริงมาแน่นอนครับ แต่ทีมงานของเราขออุบไว้ก่อนว่าจะมาตอนไหน
พีทต้องมาพรุ่งนี้แน่ๆเลยอ่ะ สงสัยเราต้องพึ่งพีทแล้วล่ะค่ะ เราคงจะให้พีทได้ช่วยเราขายต้องบอกพีทว่า
เราต้องให้พีทมาขายแล้วแหละ
ใช่ให้พีทขายด้วยนะ อย่าถ่ายรูปอย่างเดียวต้องขาย
มันก็แน่นอนแล้วครับน้อง ถ้าขายไม่ออกอยู่อย่างเงี้ยโดนกรรมการสับแหลกแน่ครับ พูดยังไม่ทันขาดคำมาโน่นแล้วฮะ แล้วก็ถึงช่วงเวลาที่กรรมการจะมาตรวจบูธแล้วล่ะครับ เล่นเอาน้องๆหน้าเปลี่ยนกันเลยทีเดียว แล้วน้องๆเขาจะเอาอยู่ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าติดตามกันเอาเองดีกว่าครับ
เอาตัวแทนหนึ่งคนพามาดูดิสื่อเราทำอะไรบ้างมานี่ดิ
ทำกล่องค่ะ แล้วก็ซื้อไฟ black light ติด4อัน ตอนแรกอันนี้จะตั้งตรงป๊อปคอร์นแต่ว่าตรงป๊อปคอร์นเขาไม่ให้ตั้งแล้ว เพราะว่ามีแฟ้มขายเหมือนกัน
ตอนนี้แก้ปัญหาสำคัญทำยังไงแฟ้มเราถึงจะเด่นขึ้นมา
เรียกว่าจี้ถูกจุดจริงๆฮะ คณะกรรมการของเรามองแป๊บเดียวก็รู้ถึงปัญหาของบูธทันทีฮะ
ดูคุณจัดอย่างนี้ แล้วดูพี่นวลจัดอย่างนี้
เราก็รีบทำการแก้ไขค่ะเผื่อเราจะได้เห็นสินค้าเราชัดขึ้นแล้วก็ขายดีขึ้น
ได้พี่นวลมาช่วยจัดเนี่ย เห็นความแตกต่างชัดเจนจริงๆครับ และหลังจากนั้นก็ได้คณะกรรมการของเราช่วยแนะแนวไปหลายอย่างเลยทีเดียวฮะ
ใส่อะไรให้มันดูแบบมีของมีอะไรมันอาจจะดูแบบ นี่มันเหมือนเตรียมขายเต็มที่แล้วอะเพราะมันใส่ซองแล้วอะ
แล้วไอ้โปรโมชั่นอ่ะหมายถึงว่าราคาอะไรเงี้ยมันตัวเล็กเห็นไม่ค่อยชัดไม่ดึงดูด
เพราะว่าตอนนี้ถ้าคุณไม่เอาความเรืองแสงของคุณมาโชว์มันจะกลายเป็นแค่แฟ้มแล้วก็มีลายสีเขียวๆคืออุตส่าห์ทำเรืองแสงมามันไม่เห็นฟังก์ชัน
พี่เขาก็บอกว่ายังตกแต่งบูธเพิ่มเติมได้ก็คือมันเหมือนมันไม่เด่นสินค้าแล้วก็ไม่เด่นราคาแล้วก็ไม่เด่นเหมือนแบบเราต้องคอยใช้เสียงตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
ท่าทางน่าเป็นห่วงจริงๆครับทีมนี้ น้องๆก็ต้องรวบรวมคอมเมนต์จากกรรมการ เพื่อไปปรับใช้ต่อไปละครับ ยังไงก็เหลืออีกวันหนึ่งก็ต้องลุยกันอีกเฮือกนึงนะฮะ
ขายให้หมดมีคนชอบก็ดีใจแล้ว
โอ้โห ทีม B216 นี่ใช้ทุกวิถีทางนะครับ ถึงขนาดเอาพีทพัชระตัวปลอมเนี่ยมาช่วยยืนขายด้วยนะฮะ ก็ เป็นผมดูดีๆก็ไม่น่าใช่พีทพัชระนะครับผม แต่ว่าทีมนี้เนี่ยเขาจะได้พีทพัชระตัวจริงนะครับ มาช่วยขายด้วยเพราะว่าเขาเป็นทีมที่ชนะ mission จากทาง KTB นะครับ ต้องรอลุ้นนะครับว่าพีทจะมาวันไหน มากี่โมง มาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ทีมนี้ต้องรอรับมือให้ดีนะครับ เอาละครับจาก SF MBK นะครับ ตอนนี้เราย้ายมาที่ SF Central World นะครับ เป็นสถานที่ขายของของทีม The So So ครับ กระเป๋าหนังเครื่องเขียงของเขานะครับ ที่เปิดออกมาแล้วเหมือนมีเงินเสียบอยู่ แต่เงินเนี่ยสุดท้ายเป็นกระดาษแปะช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าเป็นกระเป๋าหนังแล้วกัน เรามาดูกันครับว่าเขาจะขายของได้หรือเปล่านะครับ กับกระเป๋าหนังของเขาและ SF Central World กับทีมนี้ The So So ครับ
มาที่พลังหนุ่มอย่างเดอะโซโซกันบ้างครับ หลังจากเมื่อวานได้เปลี่ยนไอเดียทำบูธใหม่ให้หรูหราสมกับสถานที่ขายอย่าง SF World Cinema แล้ว ก็ถึงเวลาขายจริงกันสักทีครับ ซึ่งน้องๆก็มาเตรียมจัดบูธสายทีเดียว นี่ก็ปาไปเกือบเที่ยงแล้ว สภาพก็ลุกลี้ลุกลนอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
เราประมาทไปนิดนึงก็เลยต้องมารีบทำตอนเช้านี่ครับ
ขั้นตอนการทำงานอาจจะไม่ work perfect 100%ครับ แต่หน้างานก็พอใจครับ
นี่ก็ได้เวลาขายของละ ดูท่าทางน้องๆยังจะชิลกันอยู่ พอรู้สึกตัวอีกทีก็พบกับปัญหาแล้วครับ
ไม่มีไมค์ครับ
แล้วจะประชาสัมพันธ์ยังไงล่ะครับน้อง ลำโพงพร้อม แต่ไม่มีไมค์ฮะ น้องๆก็ไม่รอช้า รีบจัดแจงหาไมค์กันทันที อาวุธสำคัญอย่างไมค์เนี่ยจะลืมได้ไงครับ เพราะจุดขายของเดอะโซโซเนี่ยอยู่ที่ลูกอ้อนของเจ๋งเป้ง เทพแห่งการต่อราคาคนนี้แหละครับ
อย่าพูดแทรกกัน แต่ถ้าพี่พูดจบอะแกพูดต่อได้ โอเคปะ
มา เรามาดูลีลาของมือโปรกันดีกว่าฮะ
สวัสดีครับ ผู้ชมในเครือ SF ทุกท่านนะครับ ตั๋วหนังวัยรุ่นมีค่า เอ้ย
ไหนว่าโปรยังไงครับน้อง พูดผิดพูดถูกเลย
ผู้ชมในเครือ SF ทุกท่านนะครับ พูด ครับ
เอาไง
สวัสดีครับ ผู้ชมในเครือ SF ทุกท่านครับ แล้วที่สำคัญตั๋วหนังของ Top Secret วัยรุ่นพันล้าน วัยรุ่นพันล้านนะครับ
ตั๋วหนังของท่านมีค่านะครับ สามารถมาแลกซื้อของพรีเมียมของทาง GTH ได้ครับผม เหมือนสวยๆนิดนึงนะเหมือนมันแถไปอ่ะ
ใช่ ใช่มันแผล แต่แกพูดพี่ว่าเดี๋ยวพูดเรื่อยๆเดี๋ยวเราชินแล้วมันจะลงล็อก
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ แถๆไปก่อน เดี๋ยวก็ดีเองใช่ไหมครับน้อง มาดูทางด้านการขายบ้างดีกว่าครับ และลูกค้ารายแรกที่มาซื้อเนี่ย ก็เหมาไปทีเดียว 4 ใบเลยครับ
ดีใจมากครับ มาเป็น combo set เลยครับ 4 ชิ้นรวดครับ
ตกลงนี้จะมีใครพูดถูกบ้างไหมครับเนี่ยทีมเนี้ย และหลังจากนั้นลูกค้าก็เริ่มแวะเวียนมาเรื่อยๆแล้วครับ ดูเหมือนว่าจะไปได้สวยจริงๆ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ตอนนี้เริ่มคึกคืนแล้วครับผมมีแฟนคลับพี่น้ำหวานด้วยครับ ต้องฝากบอกพี่น้ำหวานอีกทีนะครับว่ามีแฟนคลับติดตามพี่น้ำหวานอยู่ด้วยนี่
ทีมนี้เขามีฐานแฟนคลับของน้องน้ำหวานพอสมควรเลยครับ แต่น่าเสียดายจริงๆครับ ที่วันนี้น้องน้ำหวานสมาชิกสำคัญของเดอะโซโซไม่สามารถมาขายด้วยได้ เพราะติดทริปที่จองล่วงหน้าก่อนเข้าร่วมโปรเจกต์ของเราเนี่ยแหละครับ
ลูกค้าของเราตอนนี้คือเรายังไม่เจอลูกค้าขาจรนะครับ มีแต่ FC แฟนคลับที่ติดตามเรามาทั้ง
ทาง playchannel
ตลอดครับ
แต่ก็ดีใจกันได้ไม่นาน เพราะหลังจากหมดช่วงแฟนคลับไปแล้ว สภาพบูธก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
เริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบเริ่มเงียบมาอีกแล้วอ่ะเสียงเริ่มไม่มีแล้วพูดตั้งแต่ตอนเที่ยงมาแล้วอะครับ
ออกอาการแบบนี้ท่าทางจะขายไม่ค่อยดีนะครับน้อง และในขณะนั้นเอง คณะกรรมการของเราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ คงไม่ต้องเดาหรอกนะฮะว่าจะเป็นยังไง
แก้ปัญหาบูธด่วน
นั่นไงมาตามนัดจริงๆฮะ
ป้ายที่ผมทำให้ใช่ไหม
ครับ
คุณก็เอาไปซ่อนอยู่ข้างใน เอาพวกนี้ออกมาข้างหน้า ให้คนเห็นชัดๆว่าพีทเนี่ยถือสินค้าชิ้นนี้อยู่
มันเป็นงานโชว์ที่ดีเพียงแต่ว่าพี่จะไม่กล้าแตะใดๆของน้องเพราะมันดูแบบเดี๋ยวมันไม่เป็นระเบียบไง
คือแพ็กเกจมันดูทำให้ของมันดู drop ลงอ่ะ
ครับ คืออย่างเงี้ยมันดูเป็นของ handmade อะแต่พอไปใส่ถุงพลาสติกดูเป็นของโรงงานแบบเอาว่าของที่เอามาโชว์ไม่ต้องห่อพลาสติกหรอก
ใช่ มันดู เออ
ที่อื่นเขาขายชนะ GTH นะ
ที่อื่นบูธนี้เงียบเลยอ่ะ
จริงๆบอกได้เลยว่าคุณเงียบกว่าที่อื่นนะ
พี่เขาขู่ครับบอกว่าของเราอ่ะโอ้เงียบเนาะแล้วก็
เงียบ โหเงียบ
ขายได้น้อยสู้
สู้ สู้บูธคู่แข่งเราไม่ได้ถือว่ามาครึ่งทางอะครับใช่
ข้างๆไม่ได้ แต่ว่าขายยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยครับ
เราว่าเขาขายไม่ค่อยเก่งอ่ะ ดูน่าเป็นห่วงเลยนะพอไม่มีน้องผู้หญิงน้องน้ำหวาน
ใช่มันดูแบบ
ดูเหนื่อย
ดูแข็งอ่ะ
ตอนที่เห็นบูธครั้งแรกไม่คิดว่าจะขายได้ถึง20นะ <laughs> แต่น้องมันก็ขายได้ถึง20ก็โอเคนะ
เป็นไงล่ะ โดนไปชุดใหญ่ทีเดียวเลยครับ แต่ก็ถือว่าคณะกรรมการของเราช่วยจัดแจงให้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นจริง ๆ และน้องๆก็ได้ทำตามคำแนะนำที่กรรมการบอกทำให้ยอดขายกระเตื้องขึ้นมาบ้าง แต่ก็เหลือเวลาไม่กี่ชั่วโมงก็หมดเวลาขายของแล้วครับ พวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้างต้องมาลุ้นต่อกันละครับ
ถือว่าเราทำงานด้วยแบบ น้ำพักน้ำแรงเราจริงๆอ่ะเราเสนอขายสินค้าของเราด้วยตัวเราเองอ่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกในการขายของพวกเราด้วย1
ครับ ใช่
2 3
สู้ครับ
ดูท่าน้องๆเนี่ยจะตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับพูดผุดพูดถูกตลอดเลยนะครับพูดผิดพูดถูกสิครับผมพูดผิดพูดถูกตลอดเลยนะครับแล้วก็ดูลนๆยังไงชอบกลนะครับมาเนี่ยก็มาสายด้วยผมรู้สึกว่านี่น่าจะเป็นผลจากการเสียน้องน้ำหวานสุดที่รักของผมไปนะครับน้องหวานไม่อยู่เนี่ยปกติน้องหวานจะเป็นคนที่ฉอเลาะนะครับพูดจาออดอ้อนแล้วก็เป็นคนที่คอยติดต่อสื่อสารกับทีมนะครับแต่ตอนนี้เหลือแต่ชายโฉดเหลือแต่ชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยพี่แนะนำให้น้องใช้จุดนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับไปลากคอมาครับใครไม่ซื้อก็ไปจิกมันมาครับข่มขู่ให้มันซื้อให้ได้นะครับเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อสำหรับบรรยากาศการขายของในอีก3ทีมที่เหลือครับ
ร่วมสนับสนุนให้วัยรุ่นทำธุรกิจโดย ธนาคารกรุงไทย